เล่นใหญ่แบบนี้เลยเหรอคะ แล้วเนี่ย รวมหัวกันมาหลอกจ๋าเหรอ นายคนขับรถ เราไม่ได้แล้ว
โอ๊ยกูจ๋าจ๋าอุ้ยกูจ๋าจ๋าอุ้ย
ล้มเอง
ไม่นี่แล้วกัน
งั้นก็ป้อนนุชชี่หน่อยสิคะ
ให้เขาป้อนก่อนเขายังไม่หลับตาเลยจบให้เขาป้อนขอโทษขอโทษ
อะไรครับคุณจ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่านี่ครับคุณจ๋านี่ครับ คุณจ๋ารีบแต่งตัวนะครับเดี๋ยวพี่จะยืนรออยู่ตรงนี้
บิว งงไปหมด
ไปสิ พี่เห็นพี่กลับมาเลยนะโอ๊ย พี่เห็น
กลับมานี่ ผมเข้าข้างคุณเสมอแหละ
ครับผม ต่อไปนี้นายพิมานขอสัญญาว่าจะเป็นผู้ชาย
ถ้าเลี่ยงได้ดวงก็จะเลี่ยง
ดีแล้วล่ะครับ
ดวงไม่อยากให้พี่เห็น ชื่ออะไรวะ
ถูกแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะคุณจ๋าคือสร้อยคิดว่าคุณจ๋าอยากได้อะไรหรือเปล่าจะได้ไปทำให้ค่ะ
ลืม
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
คุณจ๋า ผลักคุณดวงตกน้ำ
โกหก
หยุดใช้อารมณ์ได้แล้ว อะไรวะลืม โอเค อยู่ๆก็แบงค์ไปเลย
ปวดตรงเนี้ยอยากได้ของกิน
ได้ถ้าไม่ติดว่าเป็นหัวหน้าไม่ทำให้นะ ร้านข้างหน้าเขาปิดพอดีสงกรานต์ เดี๋ยวไปดูที่อื่นให้แล้วกันนะ เดินไกลหน่อยนะ